ปุ๊ยเล่าเรื่องขอเสนอ ความเพียรชนะตลอดกาลคนธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีความสามารถพิเศษใดๆ อาจเป็นเจ้าของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็ได้หากเขามีความเพียรนานมาแล้วมีพ่อค้าเกวียนผู้หนึ่งบรรทุกสินค้าไปขายยังต่างเมืองเป็นประจำพ่อค้าผู้นี้มีคนรับใช้อยู่คนหนึ่งซึ่งมีความขยันหมั่นเพียรเอาการเอางานฉะนั้นทุกครั้งที่ต้องเดินทางไปค้าขายเขาจะให้คนรับใช้ผู้นี้ติดตามไปด้วยเสมอ ครั้งหนึ่งพ่อค้าเกวียนได้ชักชวนเพื่อนฝูงและบริวารนำสินค้าบรรทุกเกวียน500เล่มเดินทางข้ามทะเลทรายเพื่อไปค้าขายยังต่างเมืองทะเลทรายแห่งนี้มีระยะทางไกลถึง60โยชน์และในตอนกลางวันก็จะร้อนระอุราวกับกองเพลิงการเดินทางจึงทำได้เฉพาะในยามค่ำคืนเท่านั้นพอเช้าตรู่เหล่าพ่อค้าและบริวารต่างพากันนำเกวียนมาล้อมเป็นวงทำหลังคาบังแดดหุงต้มอาหารกันจากนั้นจึงพักผ่อนนอนอยู่ใต้ร่มเงาหลังคาเพื่อรอเวลาให้พื้นทรายคลายความร้อน เมื่อตะวันตกดินจึงกินอาหารเย็นแล้วเทียมเกวียนเดินทางต่อไป เมื่อกองเกวียนเดินทางไปได้ไกลถึง59โยชน์เหลืออีกเพียง1โยชน์ก็จะพ้นจากทะเลทรายพวกเขาต่างดีใจที่เหลืออีกเพียงคืนเดียวเท่านั้นก็จะถึงที่หมายจึงพากันฉลองดื่มกินอาหารเย็นใช้ฟืนและน้ำหมดเกลี้ยงก่อนออกเดินทางการเดินทางในทะเลทรายนั้นคนนำทางจะนั่งอยู่บนเกวียนเล่มแรกอาศัยดูทิศทางจากดวงดาวบนท้องฟ้า แต่อนิจจาคืนนั้นคนนำทางได้เผลอหลับไปด้วยความเหนื่อยอ่อนเพราะอดนอนมาเป็นเวลานานโคเทียมเกวียนจึงพากันเดินไปตามยถากรรมทำให้กองเกวียนวนกลับมาทางเดิมพอเช้ามืดทุกคนจึงได้รู้ว่าโคได้เดินวนกลับมายังจุดเดิมที่พวกตนพักอยู่เมื่อวานต่างพากันห่อเหี่ยวใจ เพราะได้ใช้ฟืนและน้ำไปจนหมดเกลี้ยงแล้วจึงพากันปลดเกวียนพักนอนเศร้าโศกเสียใจอยู่ใต้เกวียนของตนพ่อค้าเกวียนผู้เป็นหัวหน้ากลับไม่ได้ท้อถอยออกเดินสำรวจหาแหล่งน้ำ เขาได้พบกอหญ้ากอหนึ่งรู้สึกดีใจยิ่งนักเขามั่นใจว่าลึกลงไปใต้ผืนทรายบริเวณนี้จะต้องมีแหล่งน้ำอยู่เป็นแน่เขาจึงชักชวนผู้คนให้มาช่วยกันขุดลงไปตรงบริเวณนั้นเมื่อขุดได้ลึกถึง60ศอกจอบที่ใช้ขุดพลันกระทบกับแผ่นหินเบื้องล่างเสียงดังสนั่นพวกเขาต่างสูญสิ้นกำลังใจเกิดความท้อถอย หมดอาลัยตายอยากในชีวิตพากันกลับไปนอนเศร้าอยู่ใต้เกวียนเช่นเดิมพ่อค้าเกวียนผู้เป็นหัวหน้าจึงลองลงไปในหลุมนั้นเขาก้มลงเอาหูแนบกับพื้นหินเมื่อได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่เบื้องล่างเขารีบเรียกคนรับใช้ของเขามาทันที แม้คนรับใช้ผู้นี้ จะรู้ดีว่า แผ่นหินเบื้องล่างนั้นแข็งแกร่งยิ่งนักแต่เขาก็ตั้งใจว่าเขาจะต้องเอาค้อนเหล็กทุบพื้นหินนี้ให้แตกออกให้จงได้มิฉะนั้นผู้คนทั้งหมดนี้จะต้องตายกันหมดอย่างแน่นอนเขากระโดดลงไปในหลุมเงื้อค้อนเหล็กขึ้นสูงแล้วทุบพื้นหินนั้นอย่างแรงเขาทุบแล้วทุบอีกทุบแล้วทุบอีกทั้งๆที่แผ่นหินนั้นไม่มีทีท่าจะปริแตกเลยแม้แต่น้อยแต่เขาก็ยังคงทุบต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งในขณะที่มือทั้งสองของเขาแตกเป็นแผลชุ่มไปด้วยเลือดนั่นเองแผ่นหินเริ่มมีรอยร้าวมันร้าวเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดทุกครั้งที่เขาทุบซ้ำลงไปทันใดนั้นแผ่นหินที่แข็งแกร่งได้แตกออกจากกันกระแสน้ำเย็นฉ่ำก็พุ่งขึ้นมาทันทีคนทั้งหลายได้ยินเสียงน้ำก็วิ่งออกมาดูทุกคนต่างโห่ร้องดีใจพากันดื่มกินและอาบน้ำกันอย่างสนุกสนานจากนั้นพวกเขาช่วยกันเอาเพลาและแอกที่เหลือใช้มาทำเป็นฟืนหุงต้มอาหารที่พอมีเหลืออยู่บ้างเมื่อได้น้ำและอาหารประทังชีวิตพวกเขาก็มีเรี่ยวแรงออกเดินทางต่อไปในยามตะวันตกดินจนถึงจุดหมายปลายทางในที่สุดพ่อค้าทั้งหลายต่างนำสินค้าไปขายทำกำไรได้อย่างงามแล้วจึงแยกย้ายกันกลับสู่บ้านเรือนของตนผู้มีความเพียรไม่เพียงเป็นที่พึ่งให้กับตนเองได้เท่านั้นแต่ยังเป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่นได้เสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามคับขันในวิกฤตการณ์ที่ใครๆต่างถอดใจยอมพ่ายแพ้ซึ่งนั่นไม่ใช่วิสัยของผู้มีความเพียรเพราะใจของผู้มีความเพียรเป็นใจที่กล้าหาญไม่หวั่นกลัวต่ออุปสรรคความยากลำบากใดๆทั้งสิ้นแม้ในที่สุด จะเหลือเขาสู้อยู่เพียงผู้เดียวก็ตามกระแสน้ำเย็นฉ่ำที่พุ่งขึ้นมากลางทะเลทรายย่อมแสดงให้เห็นว่าไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้สำหรับผู้มีความเพียรดังนั้นเมื่อเราตั้งความปรารถนาในสิ่งใดที่มั่นใจว่าถูกต้องดีงามขอเพียงแต่ลงมือทำทำแล้วทำเล่าและเฝ้าทำต่อไปอย่างไม่ท้อถอยในไม่ช้าเราก็จะรู้ว่าความเพียรนนั้นชนะทุกสิ่งชนะทุกสถานการณ์และชนะตลอดกาล ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่กำลังต่อสู้กับอุปสรรค และมีความยากลำบากในการใช้ชีวิต อยากจะให้คิดเสมอว่าถ้าเรายังไม่หยุดที่จะเดิน วันหนึ่งเราจะพบกับจุดหมายปลายทางที่เราตั้งใจไว้ได้เสมอ ขอเป็นกำลังใจ สู้ต่อไปกันนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เอาไว้เป็นกำลังใจให้ทีมงาน สร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ